เสียงอ่านหนังสือ ก่อนพ่อตาย เล่มหนึ่ง บทที่ยี่สิบเอ็ด พูดให้น้อยเข้าไว้
ท้องถนนหนทาง ยาวไกลจดปลายฟ้า หลายคนอ่อนล้า
พ่อตื่นตั้งแต่ตีสาม ตั้งใจว่าจะชื่นชมความงามของธรรมชาติที่วัดแห่งนี้เป็นวันสุดท้าย จะเฝ้าดูแสงของวันใหม่ที่สาดส่องทะลุใบไม้ ที่เป็นเสมือนกับหลังคาวัด จะคอยฟังเสียงไก่ขันอย่างตั้งใจ จะคอยสูดลมหายใจลึกๆ เสพเอาสายลมเย็นๆที่พัดโชยมา จะปล่อยและทอดอารมณ์ให้กับความมีตัวตนที่พ่อเริ่มสละ และละวางได้บ้างแล้ว ยามเช้านี้ทุกอย่างตื่นขึ้นทำหน้าที่ และปราศจากความขัดแย้งใดๆ ความทุกข์ ความวิตกกังวล ความกลัว เป็นเรื่องที่คนคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น ไม่ได้มีอยู่จริง หกนาฬิกา พ่อสะพายกระเป๋าที่ข้างในมีเสื้อผ้า เข้าของเครื่องใช้ส่วนตัว ออกเดินไปดักรอท่านเจ้าอาวาส ที่จะต้องเดินผ่านมาทางนี้ทุกเช้า เมื่อพ่อเจอท่าน พ่อก็ยกมือไหว้และกล่าวลา บอกกับท่านว่า พ่อจะกลับบ้าน ซึ่งท่านก็ยิ้มอย่างสงบ พยักหน้า แล้วพูดว่า ขอให้โยมโชคดี ว่างๆ ก็แวะมาเยี่ยมที่วัดแห่งนี้ได้ หลังจากบอกลาท่านเจ้าอาวาสแล้ว พ่อหันซ้ายหันขวา เพื่อจะเจอท่านถึก แต่ก็ไม่เห็นวี่แวว จึงตกลงใจเดินออกจากวัด ทุกขณะของการก้าวเดิน พ่อหวนรำลึกถึงวันแรกที่พ่อเดินเข้ามาด้วยหัวใจที่ห่อเหี่ยว ด้วยความรู้สึกที่สลดหดหู่ เดียวดายในใจอย่างไรบอกไม่ถูก แต่กับเช้านี้ที่พ่อออกเดินทางกลับ กลับจะมีความรู้สึกที่ชื่นมื่น และเบิกบานใจ การรู้ว่าชีวิตยังเหลือเวลาให้ทำคุณงามความดี และยังเหลือเวลาให้ค้นหาความหมายที่แท้จริงของชีวิต เป็นอะไรที่มีคุณค่ามากที่สุด มากกว่าการเหลือเวลาที่จะหาเงินทองสะสมทรัพย์สมบัติใดๆ นาทีนี้พ่อจึงรู้แล้วว่า เวลามีค่ามากที่สุดสำหรับชีวิต เพราะณขณะที่ลมหายใจสุดท้ายกำลังจะมาเยือน คนจะแลกทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดกับเวลา เพื่อจะได้เอาเวลามาเจอหน้าลูก เจอหน้าคนที่เรารัก และที่สำคัญ ได้เอาเวลามาทำความเข้าใจกับชีวิต เวลาจึงมีค่ามากกว่าทรัพย์สมบัติใดๆ ถ้าปราศจากอาการป่วยหนัก คนคงไม่เข้าใจว่าชีวิตที่ถูกต้องคืออะไร พ่อก้าวพ้นประตูวัดมาแล้ว หันมองกลับไป ดูทางที่เดินผ่านมา ทางปราศจากผู้คน ใบไม้ไม่ไหวติง ทุกสรรพสิ่งดูจะหยุดนิ่ง คล้ายกับกำลังกล่าวคำอำลา ด้วยการแสดงอากัปกิริยาที่นิ่งเงียบ ความเงียบปกคลุมอาณาบริเวณไปทั่ว รวมถึงปกคลุมหัวใจของพ่อด้วย ทำไมพ่อจึงไม่รู้จักความเงียบอย่างลึกซึ้ง ว่ามันให้ประโยชน์อย่างไร พ่อมีแต่อาการของคนพยองลำพอง ชอบพูดมาก ชอบอธิบายมาก คิดว่าการพูดจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ พ่อช่างโง่เขลาซะจริงๆ ความเงียบต่างหากกลับจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ โดยส่งผ่านผลของการเปลี่ยนแปลงที่มีต้นกำเนิดมาจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ท่านเจ้าอาวาส ท่านถึก และพระทุกรูปในวัดแห่งนี้ ล้วนแต่นิ่งเงียบ กฎของวัดแห่งนี้คือ การห้ามพระภิกษุพูดคุยกันในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ แม้แต่ปัญหาทางธรรมที่คาใจ พระที่นี่ยังถามกันไม่ได้ หากว่ายังไม่ได้ทำการศึกษา ค้นคว้าเพื่อจะตอบคำถามให้กับตนเองอย่างถึงที่สุด เจ็ดปีมาแล้ว ที่แม้ว่าพ่อยังไม่เข้าใจความลึกลับของความเงียบ แต่ก็ได้ทดลองใช้ความเงียบในการบริหารจัดการธุรกิจของพ่อ อย่างพนักงานในบริษัท พ่อก็ออกกฎระเบียบว่า ห้ามพูดคุยกันในเรื่องที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ การพูดเล่น หยอกล้อกันเล่น ถูกห้ามอย่างเด็ดขาด หรือแม้แต่การใช้โทรศัพท์มือถือส่วนตัวในบริษัท กับเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวก็ยังถูกห้าม เพราะมันทำให้จิตใจของคนทำงานฟุ้งซ่าน ไม่สามารถรวบรวมสมาธิให้เป็นหนึ่งได้ ทำให้การทำงานไม่ใช่การปฏิบัติธรรม ผลงานที่เกิดขึ้นจากพนักงานจึงดีและถูกต้องไม่ได้ พนักงานในบริษัทของพ่อจะมีตะแกรงคอยรับกระดาษโน้ตจากเพื่อนร่วมงาน และดำเนินการปฏิสัมพันธ์กันด้วยตัวอักษรในกระดาษโน้ต โดยต่างคนต่างทำหน้าที่รับผิดชอบงานที่ตนเองต้องรับผิดชอบ ด้วยการใช้กระดาษโน้ตสื่อสารกันนี่เอง องค์กรจึงเกิดการพัฒนาไปในทางที่สนใจระบบงานเป็นที่ตั้ง เพราะถ้าหากระบบงานไม่สมบูรณ์ ไม่มีกติกาที่ถูกต้อง กระดาษโน้ตสั่งงานและโต้ตอบกันจะใช้ไม่ได้ แต่สำหรับบริษัทพ่อกระดาษโน้ตใช้ได้เสมอ ผลลัพธ์ของการห้ามพนักงานพูดคุยกันเหมือนกับที่วัดแห่งนี้ มีกฎห้ามพระภิกษุพูดคุยกันมากกว่าแปดสิบปีแล้ว ถือเป็นอะไรที่ให้ผลลัพธ์เป็นการที่ทุกคนได้เรียนรู้ และรู้จักตนเอง อีกทั้งทำหน้าที่ของตนให้ดี โดยการใช้ผลงานที่แสดงออกมาเป็นตัวอธิบาย ไม่ได้ใช้คำพูดเป็นตัวอธิบาย ที่บริษัทของพ่อจึงมีแต่คนทำงาน และผลงานเท่านั้นจะยืนยันคน ว่าคนนั้นเป็นคนที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ การพูดมากพูดเรื่องไร้สาระ พูดโดยไม่คิดพูดด้วยอารมณ์ พูดด้วยเหตุผล พูดเพื่อเอาชนะ พูดเพื่อโน้มน้าว พูดเพื่อปลุกระดม พูดเพื่อแก้ข้อกล่าวหา ล้วนเป็นการพูดที่มีตัวเองเป็นที่ตั้ง มันจึงเป็นการพูดที่ไม่ถูกต้อง เพราะเมื่อมีตัวผู้พูดเป็นที่ตั้ง ก็แน่นอนว่าเกิดกระแสปฏิจจสมุปบาทขึ้นครบวงจรของมัน จึงต้องปรากฏความทุกข์แก่ตัวผู้พูดอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าการพูดเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา การพูดนั้นแย่ ไม่ได้ให้ผลดีอะไร แต่หากหยุดการพูดไม่ได้ กรณีหนีไปนอนที่ว่าแย่และเลวแล้ว ก็ยังแย่และเลวน้อยกว่าการพูด ขอให้ลูกจำเรื่องการพูดเอาไว้ให้ดีๆ คนพูดน้อย ชนะคนพูดมากเสมอ ฟ้าเพื่อนลูกเป็นคนพูดมากชอบพูดเรื่องตลกถือเป็นหัวโจกในชั้นเรียน จำได้ไหม ว่าฟ้าพูดเล่นจนทำให้ฝนโกรธและร้องไห้ ซึ่งถ้าหากฟ้าไม่พูดมากจนเกินไป สงบสำรวมตน เหตุการณ์ทะเลาะกับฟ้าจะไม่เกิดขึ้น ปู่ก็เป็นคนพูดมากตอนกินเหล้าเมา ทำให้ต้องทะเลาะกับคุณย่าบ่อยครั้ง ปู่จะเสียใจหรือเปล่าพ่อไม่รู้ แต่ถ้าหากปู่ไม่พูดมากในวันนั้น เรื่องหลายๆเรื่องอาจจะดีกว่าในวันนี้ก็ได้ การพูดมากโดยมีความคิดของตนเป็นที่ตั้ง ไม่ได้ให้ผลดีกับชีวิตของใครเลย ป้าอ้วนที่อยู่ข้างบ้านเรา ก็ชอบพูดเรื่องของชาวบ้าน วันหนึ่งแกไปพูดว่า ข้างบ้านเรา แอบเอาหนุ่มผู้ชายมานอนไม่ขาดสาย ความกระจายไปเข้าหูทั้งสองข้างอย่างจัง ลูกเห็นหรือเปล่าล่ะ ว่าป้าอ้วนปากแตก และบอบช้ำไปทั้งตัว โดยไม่รู้ว่ากลุ่มชายฉกรรจ์ที่รุมกระทืบป้าเป็นใครมาจากไหน บรรลือกับศักดิ์สิทธิ์เพื่อนรักกันมายี่สิบปีพูดคุยเรื่องจตุคาม เกิดถกเถียงกันว่าขลังหรือไม่ขลัง สุดท้าย ลงเอยด้วยการยิงกันตายทั้งคู่ แม่กับพ่อก็เช่นกัน เคยพูดมากด้วยกันทั้งคู่ สุดท้าย ก็ต้องทะเลาะกันทำให้ลูกเสียน้ำตา พ่อจึงอยากให้ลูกตระหนักและเข้าใจเรื่องการพูดเอาไว้ให้มากๆลูกต้องไม่เป็นคนพูดมาก ลูกจะต้องเป็นคนที่รับฟัง แต่การเป็นคนรับฟัง ลูกไม่จำเป็นต้องรับฟังคนที่พูดมาก เพราะคนที่พูดมาก จัดอยู่ในคนชนชั้นที่น่าสงสาร ไม่ต่างอะไรกับบัวใต้น้ำ ที่ไม่เข้าใจเหตุแห่งหายนะของการพูดมาก ซึ่งพระพุทธเจ้าเองท่านก็ไม่สอนทำอะไรกับพวกบัวใต้น้ำ คนมีอำนาจคนหนึ่งเป็นคนที่พ่อเคยรักและศรัทธา แต่พอมาวันหนึ่งคนที่เคยมีอำนาจคนนั้นก็เกิดอาการพูดมาก พูดแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง พ่อก็รู้ได้เลยว่า ธาตุแท้ของคนคนนั้นเป็นเช่นไร วันนี้ คนที่เคยมีอำนาจคนนั้น กำลังเดินทางรอบโลก ถ้าวันนั้นแค่รู้ว่าการพูดมากเป็นหายนะ เหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตเขา คงไม่เกิดขึ้น สัญญากับพ่อนะลูกว่าลูกจะเข้าใจความเงียบและใช้ความเงียบ
เป็นสัญญา
สยบความเคลื่อนไหว
กับแม่ที่จากไป เป็นสัญญากับผู้คนที่หม่นหมอง ให้ปรองดองประครองฝันที่เป็นจริง แล้ววันหนึ่ง สติอยู่ในใจเขา แล้ววันหนึ่ง สติอยู่กับทุกคน